สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปดูรถตู้ Commuter นะครับ ว่ามีอยู่ทั้งหมดกี่คัน และมีรุ่นไหนปีไหนบ้างนะครับ ส่วนคันนี้เป็น Accord Gen 9 โฉม Minor Change นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถตู้ Commuter กันดีกว่านะครับ นี่ครับ เริ่มจากคันนี้ คันนี้เลยราคา1.2 ล้านรถปี 2019 สีขาวนะครับ ราคา1,200,000 บาทนะครับ สนใจคันนี้ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ไปคันที่ 2 เลยนะครับ คันต่อไป อันนี้ปี 2019 909,000ครับ เป็นตัว 2008 ครับตัวนี้ ส่วนตัวเมื่อสักครู่นี้ 2008 เหมือนกันครับ สีขาว1.2 ล้านนะครับ คันนี้ทะเบียน 6217 คันนี้ทะเบียน 5233 ราคา 909,000นะครับ คันนี้ปี 2019 สีเทานะครับ ไปดูคันต่อไปนะครับ คันที่ 3 คันที่ 3 ทะเบียน 4756 นะครับ คันนี้ราคา1,100,000 บาทนะครับ เครื่อง 2008 นะครับ ปี 2019 นะครับสำหรับคันนี้ Commuter นะครับ ต่อไปเลยนะครับ คันที่ 4 พาไปดูอย่างไวๆเลยนะครับ ทะเบียน 4762 นะครับ คันนี้ราคา1,100,000 บาท รถปี 2019 เหมือนกันนะครับ สีเทา คันนี้1.1 ล้านนะครับ คันนี้1.1 ล้าน คันนี้สีขาวทะเบียน 4511 ทะเบียน 4511 ราคา 1,170,000 บาท ราคา 117 นะครับ เครื่อง 2008 นะครับ ตัวนี้ปี 2019 คันต่อไปนะครับ คันต่อไปคันที่เท่าไหร่ละ 1 2 3 4 5 คันที่ 6 นะครับ อันนี้เป็นโฉมเก่านะครับ โฉมก่อน โฉมเก่าราคา 849 นะครับ 849,000 ปี 2019 นะครับ เป็น Commuter เครื่อง 3,000 ปี 2019 นะครับ คันนี้ก็สวยนะครับ เป็นตัวหน้าไม่ยื่นหน้าตัดนะครับ คันต่อไปนะครับ คันนี้ทะเบียน 8939 นะครับ ทะเบียน 8939 ราคา 789,000 เครื่อง 3,000 นะครับ รถปี 2017 นะครับ คันนี้เก่าลงมาหน่อยนึงนะครับ เก่าลงมา 2 ปี ปี 2017 ได้ราคา 789,000 นะครับ คันนี้นะครับ มาดูโฉมใหม่กันบ้างนะครับ คันนี้โฉมใหม่อีกหนึ่งคัน 5042 นะครับ ราคา 1,170,000 บาท 1,170,000 บาท คันนี้รถปีใหม่นะครับ เป็นปี 2020 <coughs> รถไม่เกิน 5 ปีนะครับ รถกำลังเข้าปีที่ 5 คันนี้นะครับ ไล่เรียงไปนะครับ คันนี้เป็นโฉมเก่านะครับ โฉมก่อน ปี 2017 นะครับ ราคา 719,000 คันนี้ก็สวยนะ มีไฟตัดหมอกนะ คันนี้ทะเบียน 9283 เป็นหน้าโครเมียมใหญ่ละตัวนี้ กระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับ มาดูด้านข้างกันหน่อย ดูด้านหลังนะครับคันนี้ ไปดูหลังรถนะครับคันนี้ทะเบียน 9283 ตัวนี้ 5042 นะครับ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปเลยตรงนี้เราไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่าที่แคบนะครับ เดี๋ยวจะดูราคาแล้วกัน ราคา 769,000 769,000 รถปี 2018 สีเทานะครับ เลขไมล์ 130,000 เลขไมล์ 130,000 รถยังใช้งานไม่เยอะนะครับเลขไมล์ 130,000 ก็ใช้ต่อได้อีกยาวๆ ภาษีคันนี้หมดปี 68 หมดปีนี้นะครับ 68 เมษายนเดี๋ยวถ้าลูกค้าซื้อน่าเราจะทำการต่อให้นะครับ เพราะว่าถ้าภาษีหมดภายใน 3 เดือนเนี่ยเราจะทำการต่อให้ ครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายคัน ฝั่งนู้นกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ถ่ายแบบเร็วๆเลยผมจะไม่ตัดต่อเลยแล้วกันผมจะถ่ายไปแบบนี้เลย รถตู้มันจอดแล้วมันชิดกันนะครับมันหาทางเดินยาก นิดนึง อันนี้ภาษีหมดปี 66 นะครับแต่เดี๋ยวเราต่อให้นะครับคันนี้ Commuter เครื่อง 3,000 ราคา 719,000 สีเทานะครับ เลขไมล์คันนี้น้อย 87,000 โล เลขไมล์ 87,000 719,000 719 ปี 2017ให้ดูโฉมด้านหน้านิดนึงนะครับ ด้านหน้าพยายามถ่ายให้ดูมีไฟตัดหมอกนะครับ โครเมียมใหญ่แบบนี้นะครับอยากดูรายละเอียดทักมาครับเดี๋ยวถ่ายรูปรอบคันภายนอกภายในให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้มันอยู่ในที่แคบ นะครับ คันนี้มาดูคันนี้บ้างครับเป็นไฮเอท 3,000 นะครับ เป็นหลังคาเตี้ย เป็นตัวหลังคาเตี้ยไฮเอทนะครับไม่ใช่ Commuter ตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ 619,000 ราคาลดแล้วนะครับจาก 659,000 เหลือ 619,000 นะครับรถปี 2018 สีเทา เครื่อง 3,000 นะครับ คันนี้ครับเครื่อง 3,000 ให้ดูอีกทีนึงนะครับไม่มีไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นไฮเอสนะครับเดี๋ยวลองดูภายใน มีเบาะนะครับมีเบาะนั่ง มีเบาะนั่ง3แถวนะครับ มีเบาะนั่ง3แถว3แถว9ที่นั่งนะครับ มีเบาะนั่งหลัง9ที่นั่งข้างหน้าอีก ด้านหน้าอีก3ที่นั่ง อันนี้นั่งได้ทั้งหมด12คนนะครับ เป็นเบาะ3แถว คลิปนี้ไปเร็วๆนะครับอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดสำหรับบางคันนะครับผมให้ดูเป็นบางคันแล้วกันภายใน เดี๋ยว คันนี้จะหมดแล้วครับคันนี้ปี2018 ปี18นะครับเครื่อง 3,000 ไมล์ 120,000 ราคาอยู่ที่ 9,769 นะครับคันนี้769เป็นหน้าใหม่ละหน้า minor change มีไฟตัดหมอกนะครับ คันนี้ได้แม็กลายนี้เลยนะครับเป็นแม็กขอบ15นะครับเป็นแม็กขอบ15นะครับอันนี้อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเดี๋ยวถ่ายภายในให้ดูนิดนึงนะครับ ให้ดูภายในกันหน่อย เป็นเบาะ3แถวนะครับ9ที่นั่งด้านหลัง3ที่นั่งด้านหน้า นะครับ3ที่นั่งด้านหน้าเป็นเกียร์ธรรมดา ตัวนี้เครื่อง 3,000นะครับ ไปครับคันสุดท้ายแล้วนะครับคันสุดท้ายแล้ว ทะเบียน6903คันสุดท้าย ราคาลดแล้วนะครับเหลือ 689,689 ปี 2017 สีเทาเครื่อง 3,000 คันนี้เครื่อง 3,000 ไมล์ 115,000 ไมล์ 101,000 นะครับคันนี้ เป็นหน้า minor change แล้วนะครับเป็นหน้าใหม่แล้ว minor change โครเมียมใหญ่ถ้าเป็นตัว minor change แล้วเนี่ยมันจะเป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะครับมีไฟตัดหมอก อันนี้เป็นล้อกระทะมีฝาครอบมาให้นะครับ ล้อกระทะน่าจะขอบ15นะครับเป็นล้อขอบ15ภายในครับคันนี้เดี๋ยวเข้าดูภายในสักนิดนึง นะครับมีเบาะมาให้ อันนี้เป็น4แถว แบบนี้เป็น4แถวเลยนะครับ4แถว13ด้านหลังนั่งได้13ที่นั่งนะครับ แถวละ3 3 3แถวสุดท้าย4ที่นั่งนี่ฮะ ให้ดู อันนี้เป็นเบาะ4แถว4แถว13ที่นั่ง ด้านหน้าข้างคนขับนั่งได้อีก2นะครับ อันนี้ฝั่งคนขับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นั่งได้อีก2นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับคันนี้ สนใจคันไหนติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่เพชรยนต์เข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่เสรีไทย68แยก1นะครับเดินทางเข้ามาได้มาไม่ถูก search Google Map ได้เลยครับ เพชรยนต์นะครับ search Google Map เพชรยนต์ ติดต่อหาผมก็ได้นะครับ 062-305-8486 นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบการรีวิว รถตู้ Commuter ทั้งหมด จำไม่ได้แล้วกี่คัน เยอะนะครับชอบคันไหนมาเลือกดูได้นะครับมีทั้งโฉมปัจจุบันแล้วก็โฉมก่อนหน้าตั้งแต่ปี 2017 มาจนถึงปี 2020 นะครับ สนใจคันไหนเข้ามาดูได้นะครับราคามีเริ่มตั้งแต่ 600,000 600,000 กลางๆขึ้นไปจนถึง 1.2 ล้านนะครับนี่ครับรถตู้ ตอนนี้เรามีจอดรอขายอยู่ จำนวนมากนะครับ มีอยู่จำนวนมาก โดยประมาณก็10 กว่าคันนะครับ ไม่ต่ำกว่า10 คันชอบคันไหนเข้ามาเลือกนะครับเข้ามาเลือกมาดูได้เลยนะครับ ถ่ายภาพกว้างๆให้ดูอีกทีครับเนี่ย Commuter มีเยอะนะครับ มีเยอะนะครับ3 4 5 6ออกนี้4นะครับ7 8 9 10 11 12 13 14ประมาณ14คันนะครับ14คัน ชอบคันไหนรุ่นไหนเข้ามาดูได้อยากให้ผมรีวิวคันไหนเป็นพิเศษ นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับคอมเมนต์ไว้อยากดูคันไหนเป็นพิเศษภายใน เป็นยังไงนะครับเครื่องเป็นยังไงล้อแม็กยาง นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเป็นพิเศษได้สนใจคันไหนนะครับอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ ผมถ่ายคลิปอยากให้มีคนดูนะครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนึงกดติดตามให้ผมนิดนึงกดไลค์ด้วยยิ่งดีนะครับ มีอะไรสอบถามคอมเมนต์เลยนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ